เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า ระยะห่างระหว่างเรา อีธานเกิดและเติบโตบนดาวอังคาร โลกที่เขารู้จักเป็นเพียงภาพถ่ายและเรื่องเล่าจากนักวิทยาศาสตร์บนสถานีอาณานิคม ภายนอกโดมกระจกที่ปกป้องพวกเขาจากบรรยากาศอันเบาบาง มีเพียงพื้นดินสีแดงอมส้ม มันดูแห้งแล้ง และท้องฟ้าก็มีสีเหมือนสนิมที่ไร้เมฆ อีธานเคยถามแม่ว่า โลกเป็นยังไง แม่ของเขายิ้มแล้วเล่าว่า โลกมีท้องฟ้าสีฟ้า มีทะเลที่กว้างใหญ่ มีสายลมอันอ่อนโยน และสายฝนที่เย็นฉ่ำ อีธานนั่งฟังอย่างตั้งใจ จินตนาการถึงสายน้ำไหลริน และเสียงคลื่นกระทบฝั่ง แม้เขาจะไม่เคยสัมผัสมันเลยก็ตาม วันเวลาผ่านไป อีธานเติบโตขึ้นเป็นเด็กหนุ่มที่มีความอยากรู้อยากเห็น เขาเฝ้ามองโลกจากหน้าจอ มองวิดีโอเกี่ยวกับเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสี ผู้คนที่เดินผ่านกันไปมา และเด็กๆที่วิ่งเล่นในสวนสาธารณะ หัวใจของเขาโหยหาบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งที่เขาไม่สามารถหาคำอธิบายได้ วันหนึ่ง โครงการส่งตัวมนุษย์กลับโลกได้รับอนุญาต อีธานเป็นหนึ่งในผู้ถูกคัดเลือกให้เดินทางกลับไปยังโลกเป็นครั้งแรกในชีวิต เมื่อยานอวกาศลงจอด และเขาก้าวออกจากแคปซูลเป็นครั้งแรก แรงโน้มถ่วงของโลกก็ดึงร่างของเขาลงอย่างหนักหน่วง มันเป็นความรู้สึกที่ทั้งแปลกใหม่และยากลำบาก แต่ทันทีที่สายลมพัดผ่านใบหน้าของเขา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป อีธานเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสีฟ้าอันกว้างใหญ่ ซึ่งทอดยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุด แสงแดดอุ่นๆกระทบผิวกายของเขา กลิ่นของดินชื้นหลังฝนตกโชยมากับสายลม เขาหลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ อีธานได้พบกับมายา หญิงสาวที่เกิดและเติบโตบนโลก เธอเป็นคนเรียบง่ายใช้ชีวิตอย่างสงบ ทำไมคุณถึงมองท้องฟ้านานขนาดนั้นล่ะ เธอถามอีธาน อีธานยิ้มแล้วตอบไปว่า เพราะฉันเคยอยู่ในที่ที่ไม่มีมัน เมื่อได้รู้จักอีธาน มายาก็เริ่มมองโลกต่างออกไปจากเดิม เมื่อก่อนเธอไม่เคยสนใจอะไร ไม่เคยสนใจว่าโลกจะเป็นอย่างไร ไม่เคยมองหรือสังเกตธรรมชาติรอบตัว ไม่เคยเห็นคุณค่าในที่ที่เธออาศัยอยู่ เธอเริ่มสังเกตว่าต้นไม้ไหวเอ็นไปตามลมได้อย่างไร เสียงนกร้องในยามเช้ามีความหมายแค่ไหน เธอเริ่มรู้ว่าความมหัศจรรย์ไม่ได้อยู่ในกาแล็กซี่อันไกลโพ้น แต่อยู่รอบตัวของเธอมาโดยตลอด เวลาผ่านไปหลายเดือน ทั้งสองได้กลายเป็นเพื่อนรักที่รู้ใจกัน แต่แล้วปัญหาก็เกิดขึ้น เมื่อร่างกายของอีธานไม่สามารถปรับตัวเข้ากับแรงโน้มถ่วงของโลกได้ทั้งหมด หัวใจของเขาทำงานหนักขึ้นทุกวัน กล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรง เขาเริ่มมีอาการเหนื่อยง่าย แล้วรู้ว่าเขาอาจไม่มีเวลามากพอ คืนหนึ่งที่เขานอนอยู่บนสนามหญ้า เขามองดวงดาวที่เขาเคยเรียกว่าบ้าน และพูดกับมายาว่า บางที ฉันอาจจะไม่ควรมาที่นี่ตั้งแต่แรก มายาหันไปมองเขา ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ก็เพราะสุดท้ายแล้ว ฉันก็ต้องจากไป อีธานพูดเสียงแผ่วเบา มายายิ้มก่อนที่จะเอื้อมมือไปจับมือของเขาแน่น แค่รู้ว่ามันมีอยู่จริง ก็คุ้มค่ากับการได้มาแล้วไม่ใช่หรอ อีธานนิ่งไปก่อนที่จะค่อยๆยิ้มตาม เขาคิดตามมายาว่า แค่เขาได้รู้ว่าท้องฟ้าสีฟ้ามีอยู่จริง ได้รู้ว่าลมพัดผ่านใบหน้าเป็นอย่างไร ได้ยินเสียงฝนตก ได้สัมผัสหญ้านุ่มๆใต้ฝ่าเท้า เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เช้าวันต่อมา อีธานบอกลามายา เขารู้ว่าร่างกายของเขานั้นไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นานกว่านี้ และเขาต้องเดินทางกลับไปยังดาวอังคาร เครื่องยนต์ของยานอวกาศคำรามขึ้น ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอมแดง ขณะที่มันทะยานขึ้นสู่ห้วงอวกาศ มายามองมันลอยออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่จะก้มมองผืนหญ้าที่เธอเหยียบอยู่ เธอถอดรองเท้าออก แล้วสัมผัสความเย็นชื้นของผืนดินเป็นครั้งแรก เธอหลับตาลง แล้วสูดลมหายใจ เข้าลึกๆ บางครั้ง เราอาจจะต้องมองผ่านสายตาของผู้อื่น เพื่อเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ และบางสิ่ง ถึงแม้จะอยู่กับเราเพียงช่วงเวลาหนึ่ง แต่มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิต และวิธีที่เรามองโลก ไปตลอดกาล ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆ จะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจ ในการใช้ชีวิต ที่ดีขึ้นนะครับ